ในเรื่องที่4นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการปรับแก้ไขห้องประชุมสำหรับครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่ต้องการใช้งานเครื่องมือของ Google สำหรับช่วยในการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย กูเกิลมีท นั้น ในเรื่องของการปรับแก้ไขห้องประชุมก็เป็นส่วนที่สำคัญที่ควรจะทราบและเข้าใจ เนื่องจากหากผู้ใช้งานได้มีการใช้งาน กูเกิลมีท จะต้องทราบถึงวิธีการใช้งานประกอบไปด้วย การสร้างบัญชีสำหรับการใช้งาน กูเกิลมีท การกำหนดห้องประชุม การสร้างห้องประชุมล่วงหน้า การปรับแก้ไขห้องประชุม การบันทึกการประชุม และการปรับแต่งทีม ซึ่งจะมีรายละเอียดทั้งหมดดังนี้ สำหรับการปรับแก้ไขห้องประชุมนะครับผมคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถแก้ไขได้ที่บริเวณตรงจุด 3 จุดตรงนี้นะครับผม เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะพบว่ามีเครื่องมือหลากหลายให้เราใช้งานนะครับผมตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นไวท์บอร์ดนะครับผมตัวไวท์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็นการเปิดใช้งานเครื่องมือวาดภาพบนกระดานนะครับผม ต่อมาจะเป็น Change Layout Change Layout เนี่ยจะเป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองของห้องประชุม Full Screen จะเป็นการขยายหน้าจอของห้องประชุมให้เต็มภาพนะครับ Open Picture in Picture เนี่ยก็จะเป็นการเปิดรูปภาพ Apply Visual Effect ก็จะเป็นการเปิดใช้งานภาพเสมือนจริง Turn on Caption เนี่ยก็จะเป็นการเปิดใช้งาน Caption และในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Setting นะครับผมก็จะเป็นการปรับแต่งค่ามาตรฐานนะครับผมเมื่อเราคลิกไปที่ปุ่ม Setting นะครับผมก็จะพบว่า กูเกิลมีท เนี่ยเขากำหนดการแก้ไขไว้ให้เราอยู่ 5 หมวดหมู่นะครับผมก็ได้แก่ Audio Video General Caption แล้วก็ Reaction นะครับผม โดยเมื่อเราคลิกไปที่ปุ่ม Audio นะครับผมก็จะเป็นการปรับแต่งไมโครโฟน กับการปรับแต่งลำโพงหรือหูฟังที่พร้อมใช้งานนะครับผมก็สามารถคลิกปุ่ม Test เพื่อทดลองการใช้งานได้นะครับผม โดยเมื่อเราคลิกไปที่ปุ่มวิดีโอนะครับผมก็จะเป็นการปรับแต่งกล้องวิดีโอเพื่อรับภาพของผู้เข้าร่วมการประชุมนะครับผมโดยเราสามารถกำหนดความคมชัดของภาพได้ด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับผมเมื่อเราคลิกมาที่ General เนี่ยก็จะเป็นการปรับแต่งที่ว่าหากไม่มีผู้ใดเข้ามาในห้องประชุมของเรานะครับผมห้องประชุมเนี่ยก็จะทำการปิดทันที ต่อมานะครับผมเมื่อเราคลิกไปที่ปุ่ม Caption นะครับผมก็จะเป็นการปรับแต่ง Caption หรือ Subtitle นั่นเองนะครับผมเราสามารถเลือกภาษาได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นภาษาอังกฤษนะครับผม และสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราคลิกไปที่ปุ่ม Reaction นะครับผมก็จะเป็นการปรับแต่ง Reaction ต่างๆ เช่นการส่งอีโมจิยิ้มการส่งอีโมจิรูปหัวใจหรือการยกมือนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมการปรับแก้ไขห้องประชุมเนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้ว หากคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ